สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข จะมาเปิดดวงพยากรณ์ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ให้กับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ในเดือนธันวาคมนี้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นต้องสมองไว ปากไว ตาไว และต้องมีความละเอียดรอบคอบ การงานและการลงทุนหลายอย่างต้องอาศัยการเร่งสปีด การทำงานที่ต้องเข้าไปสานต่องานของคนอื่นที่ค้างคาไว้ อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ค่ะ แต่ก็มีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ดังนั้นผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมไม่ควรจะกังวลจนเกินเหตุ ไม่มีความยากใดๆ ที่ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นจะรับมือไม่ได้ ขอเพียงแค่คุณนั้นมีสติเท่านั้น ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นกลางเดือนธันวาคม จะทำให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นมีความยุ่งยากใจนิดหน่อยค่ะ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาการปรับตัวอีกสักนิด รวมถึงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคม มีโอกาสได้เข้าร่วมงานสัมมนาด้านวิชาการ หรือมีโอกาสไปเรียนรู้อบรมทักษะบางอย่าง ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อคุณในด้านการงานการลงทุนระยะยาวค่ะ จะทำงานสิ่งใดในเดือนธันวาคมขอให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นมีข้อมูลแน่นไว้ก่อนเป็นดี ผู้ใหญ่และเพื่อนฝูงก็ยังคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณอยู่ งานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาและการเดินทางจะประสบผลดีเกินคาดค่ะ ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคม คล่องตัวดีค่ะ ขาดเหลือประการใดเล็กๆน้อยๆก็ยังมีผู้ใหญ่คนรอบตัวช่วย support นะคะ แต่การใช้สอยในเดือนธันวาคมผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ไม่ควรที่จะปล่อยให้เวอร์มากเกินไป หรือไม่ควรที่จะทำตัวเหมือนคนจมไม่ลงนะคะ รวมถึงผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระวังค่ะ จะเจอแก๊งต้มตุ๋นนะคะ รวมถึงนะจะเจออิทธิฤทธิ์การตลาดของเซลล์จนทำให้เงินนั้นร่อยหรอไปได้ค่ะ ด้านความรักของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคม คนโสดมีโอกาสพบรักกับคนใกล้ตัว ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ขัดแย้งกันตลอดค่ะ แต่ก็จะสามัคคีกันตอนที่คุณนั้นมีปัญหาและต้องอาศัยความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อาหารที่ทานแล้วเพิ่มความโชคดีของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมนั่นก็คือข้าวคลุกกะปิค่ะ เครื่องดื่มที่เสริมดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคมนั่นก็คือน้ำลูกยอและน้ำสมุนไพรต่างๆ สีนำพาโอกาสและนำพาโชคลาภของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคม นั่นคือสีเหลืองและสีส้ม เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนธันวาคม นั่นคือเลขสี่และเลขสามค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านการงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเรียกได้ว่าเริ่มมีอะไรลงตัว เข้าล็อก และไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรในเดือนธันวาคมนี้ ก็ค่อนข้างที่จะไปได้สวยค่ะ ในขณะที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นมีความเข้าใจ และเริ่มมองปัญหาในแง่บวกเวลาคุณจะทำอะไรก็จะผ่านได้ฉลุย จะมีงานป้อนเข้ามาให้ทำอยู่เรื่อยๆค่ะ และสไตล์งานการลงทุนต่างๆก็สามารถที่จะทำงานเข้ากับผู้อื่นได้ดี ดังนั้นผู้ที่เกิดวันจันทร์จะเกิดความสบายอกสบายใจค่ะ ที่ได้นะคะ ทำงานรวมถึงมีโอกาสที่จะได้พัฒนาก้าวหน้าในตำแหน่งที่สูงขึ้น การลงทุนต่างๆก็จะมีทิศทางไปในทิศทางที่ดีค่ะรวมถึงในเดือนธันวาคมนี้ผู้ที่เกิดวันจันทร์มีเรื่องน่ายินดี หรือมีข่าวดีนะคะ เรียกได้ว่าตลอดทั้งเดือนค่ะ จะมีโอกาสถูกทาบทามโดยผ่านผู้ใหญ่ หรือมีข้อเสนอดีๆต่างๆนะคะ รวมถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์นี้มีโอกาสที่จะต้องตัดสินใจเรื่องการงานเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นการนะคะ พัฒนาเรื่องการงานก็ดี การศึกษาต่อเพิ่มเติมก็ดีนะคะแต่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ไม่ควรใช้ชีวิตอย่างประมาทโดยเฉพาะเรื่องการงาน และอย่าชะล่าใจเด็ดขาดนะคะ เพราะว่านะคะปัจจัยภายนอกเรื่องคน เรื่องสภาพแวดล้อมเนี่ยก็ยากที่จะควบคุมอยู่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นอาจจะมีการปรับเปลี่ยนแนวคิด เปลี่ยนทัศนคติบางอย่างนะคะ เพื่อที่จะปรับตัวเข้ากับการงานและการลงทุนให้ดีขึ้นค่ะด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนธันวาคม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ มีความมั่นคงนะคะ และที่สำคัญผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นสามารถยกระดับฐานะความเป็นอยู่ได้ เป็นเดือนนะคะ ที่คุณนั้นจะมีโอกาสได้จับจองเป็นเจ้าของทรัพย์สินบางอย่าง และทางที่ดีนะคะ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรคำนึงนะคะ ถึงความสามารถในการผ่อนชำระระยะยาวด้วยนะคะ และที่สำคัญผู้ที่เกิดวันจันทร์ไปไหนมาไหนนะคะ ก็ต้องดูให้ดีค่ะมีโอกาสที่จะทำพวกกุญจงกุญแจหล่นหายนะคะ หรือเอกสารบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการขับขี่ยานพาหนะหล่นหายค่ะ ด้านความรักของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนธันวาคม คนโสดนะคะ อยากที่จะสละโสด แนะนำให้เดินทางค่ะ คุณจะได้พบคนในสเปค ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ โชคยังดีนะคะ ที่มีบุตรบริวารนะคะ มีสุนัขนะคะ หรือนะคะ มีปัจจัยคนผู้สูงอายุก็ได้ เป็นกาวใจอยู่นะคะ และมีโอกาสนะคะ ที่จะกระชับความสัมพันธ์นะคะ ให้ดียิ่งขึ้นในเดือนธันวาคมค่ะ อาหารที่ทานแล้วเพิ่มความโชคดีนะคะ ให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนธันวาคม นั่นก็คือข้าวหมกไก่ ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่เป็นต้นค่ะ เครื่องดื่มที่เสริมดวงชะตานะคะ ของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ประจำเดือนธันวาคม เน้นเลยนะคะ น้ำสับปะรด น้ำแครอทนะคะ ดื่มแล้วสุขภาพดีและอารมณ์ดีด้วย สีนำพาโอกาสและนำพาโชคลาภให้กับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนธันวาคม นั่นก็คือสีส้มและสีดำ เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในเดือนธันวาคมนั่นก็คือเลขห้าและเลขแปดค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคาร ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านการงาน ผู้ที่เกิดวันอังคารอาจจะเริ่มต้นเดือนธันวาคมแบบกุมขมับค่ะ งานที่คิดว่าง่ายก็ไม่ง่ายอย่างที่คิด แต่ก็ไม่ยากขนาดนั้นนะคะ หนทางการทำงานในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบธันวาคมของผู้ที่เกิดวันอังคาร ไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรค่ะ มีโอกาสถูกขัดข้อติดขัดนะคะ หรือถูกตำหนิได้นะคะ การงานหรือการลงทุนต่างๆ มีเงื่อนไขบางประการค่ะ ที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นนะคะ รู้สึกกังวลใจค่ะ และที่สำคัญอุปสรรคเหล่านี้ก็จะมาแบบละลอกละลอกนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรที่ทำลายความตั้งใจอันแน่วแน่ของผู้ที่เกิดวันอังคารได้ค่ะ ขอแค่เพียงแค่คุณมุ่งมั่นนะคะ ก็จะไปถึงจุดหมายได้อย่างไม่ยากค่ะ รวมถึงผู้ที่เกิดวันอังคารควรมีความยืดหยุ่นค่ะในการทำงาน อะไรต้องปรับก็ควรปรับนะคะ ปรับบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ และคุณนั้นก็จะพบนะคะ หนทางความสำเร็จไม่ช้าก็เร็วค่ะ และที่สำคัญผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะ มีโอกาสที่จะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะคะ ที่เกิดจากการสื่อสารก็ดี เกิดนะคะ จากเกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารก็ดี ถ้าสังเกตเห็นแล้วนะคะ ควรที่จะเคลียร์ค่ะ ก่อนที่จะก่อเกิดปัญหาได้นะคะ รวมถึงผู้ที่เกิดวันอังคารไม่ควรใจร้อนค่ะ ความล่าช้าไม่ทันใจอาจจะทำให้คุณหงุดหงิด แต่นะคะ ถ้าความละเอียดนะคะ และล่าช้าแล้วนะคะ มันสำเร็จหรือมันสมบูรณ์ก็ควรรอค่ะ มีเหตุการณ์เฉพาะหน้าบางอย่างค่ะ ที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นจะต้องแก้ไข หรือมีโอกาสที่จะเข้าไปนะคะ ได้รับผลกระทบเกี่ยวข้องกับปัญหาบางประการ สมุนบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่าในเดือนธันวาคมนี้จะหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ค่ะ และช่วงปลายเดือนนะคะ ของผู้ที่เกิดวันอังคารน่าจะมีอะไรดีขึ้นค่ะ รวมถึงนะคะ ผู้ที่เกิดวันอังคารจะมีโอกาสได้เปรียบเรื่องการงานและการลงทุนในช่วงปลายเดือนธันวาคมด้วย ด้านการเงินของผู้ที่เกิดในวันอังคารประจำเดือนธันวาคม รายได้ในเดือนธันวาคมนั้นนะคะจะลดลงนิดหน่อยค่ะแต่นะคะผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นก็ยังฟุ่มเฟือยเป็นปกติระวังนะคะเรื่องการใช้จ่ายให้ดีค่ะโดยเฉพาะนะคะการซื้อของลดราคาในเดือนธันวาคมนั้นอาจจะทำให้นะคะเครดิตของคุณนั้นลดลงไปได้ค่ะรวมถึงนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารท่านใดเป็นลูกหนี้นะต้องระวังโดนทวงหนี้ที่ติดค้างชำระอยู่ในเดือนธันวาคมด้วยด้านความรักของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนธันวาคมคนโสดนะคะเรียกได้ว่าขาดเสน่ห์อย่างแรงค่ะต้องปรับปรุงตัวเองอย่างด่วนนะคะไม่ใช่แค่ปรับปรุงนะคะในเรื่องของการแต่งตัวการแต่งหน้าอย่างเดียวต้องปรับปรุงนะคะในเรื่องของนิสัยและทัศนคติด้วยส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วมีความสุขดีค่ะแต่ว่าเวลาพูดคุยกันนะคะเหมือนกับจะพูดกันคนละเรื่องค่ะแต่ก็เข้าใจกันดีค่ะอาหารที่ทานแล้วเพิ่มความโชคดีของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนธันวาคมนะคะก็ต้องเป็นอาหารรสจัดค่ะยกตัวอย่างเช่นส้มตำยำแซ่บๆเป็นต้นเครื่องดื่มที่เสริมดวงชะตาของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนธันวาคมนั่นก็คือน้ำใบเตยน้ำเต้าหู้ค่ะสีนำพาโอกาสนำพาโชคลาภให้กับผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนธันวาคมนั่นก็คือสีเขียวและสีน้ำตาลเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนธันวาคมนั่นก็คือเลขหนึ่งและเลขห้าค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านการงานของผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนธันวาคมการงานจะดีขึ้นค่ะแต่ก็ดีขึ้นเพียงแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นดังนั้นสิ่งที่ผู้ที่เกิดวันพุธอุตส่าห์ลงทุนลงแรงไปอาจจะได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้างนะคะไม่ได้เป็นไปตามหวังในทุกเรื่องทุกอย่างดังนั้นผู้ที่เกิดวันพุธไม่ควรจิตตกค่ะต้องนะคะอาศัยโอกาสนะคะและระยะเวลารวมถึงต้องพัฒนาความเชี่ยวชาญให้เท่าคนอื่นก่อนค่ะดังนั้นนะคะในเดือนธันวาคมเป็นช่วงแห่งการศึกษาหาความรู้นะคะแล้วก็นะคะมองตัวเองค่ะมีสิ่งใดที่ผิดพลาดแก้ไขค่ะและคุณนั้นก็จะประสบความสำเร็จในไม่ช้าแน่นอนและที่สำคัญผู้ที่เกิดวันพุธต้องระวังวาจาค่ะคำพูดระวังการกระทบกระทั่งกันนะคะทางวาจารวมถึงนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องเสียเวลาเสียงานหรืออาจจะตกในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกได้ในเดือนธันวาคมค่ะและที่สำคัญนะคะหลังวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมเนี่ยถ้าผู้ที่เกิดวันพุธรู้สึกถึงความผิดปกติค่ะแม้ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ไม่ควรมองข้ามหรือปล่อยเลยนะคะมิฉะนั้นอาจจะบานปลายได้โดยเฉพาะใครที่ทำงานด้านตัวเลขด้านเอกสารนะคะรวมถึงด้านการเงินนั่นเองค่ะและที่สำคัญนะคะผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนธันวาคมในช่วงเดือนนี้จะได้พบกับบุคคลมากหน้าหลายตาค่ะการเปิดใจรับฟังนะคะโดยปราศจากการมีอคติจะทำให้ผู้ที่เกิดวันพุธนั้นได้ประโยชน์ค่ะด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนธันวาคมไหลเวียนคล่องตัวดีมีเงินเข้าหลายทางแต่ค่อนข้างที่จะใช้เงินเปลืองนะคะเพราะว่าวิญญาณนักช็อปเข้าสิง รวมถึงผู้ที่เกิดวันพุธนะคะอาจจะเป็นคนบอกว่าโอ้ยไว้ก่อนไว้ก่อนเรียกได้ว่าขาดการบริหารจัดการการเงินที่ดีทำให้จู่ๆก็มีเรื่องให้ต้องเสียเงินซะนั้นนะคะรวมถึงทรัพย์สินก็อาจจะตกลงสูญหายได้ด้านความรักของผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนธันวาคมคนโสดมีตัวเลือกเยอะค่ะพิจารณาดีๆก็แล้วกันนะคะไม่ใช่ว่ามีตัวเลือกเยอะแล้วนะคะเลือกจะเลือกผิดนะคะก็จะเสียใจนั่นเองส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องค่ะไม่มีใครยอมใครแต่โดยรวมนะคะความรักก็ดูแฮปปี้ดีกว่าเดือนที่แล้วค่ะอาหารที่ทานแล้วเพิ่มความโชคดีนะคะให้กับผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนธันวาคมก็เป็นอาหารจำพวกปลาหมึกค่ะปลาหมึกทอดปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะปลาหมึกนึ่งมะนาวเป็นต้นเครื่องดื่มนะคะที่เสริมดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดในวันพุธประจำเดือนธันวาคมก็ยกตัวอย่างเช่นพวกน้ำลูกเดือยน้ำถั่วห้าสีเป็นต้นสีนำพาโอกาสค่ะและนำพาโชคลาภให้กับผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนธันวาคมนั่นก็คือสีฟ้าและสีน้ำเงินเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันพุธในเดือนธันวาคมนั่นก็คือเลขหกและเลขเจ็ดค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านการงานของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสในเดือนธันวาคมการได้มาซึ่งความสำเร็จนะคะในเดือนธันวาคมจะทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะคะต่างๆนานาเลยค่ะดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสจำไว้สองข้อค่ะ หนึ่ง ต้องกล้าเผชิญหน้ากับความจริงและความถูกต้องข้อที่สองนะคะความท้าทายที่เข้ามามีหลากหลายค่ะไม่ว่าจะเป็นความท้าทายในเรื่องของอารมณ์การท้าทายในเรื่องของการทำงานร่วมมือกับคนอื่นหรือความท้าทายในเรื่องการอาศัยความเชี่ยวชาญในด้านการงานดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะอาจจะเจอศึกโหดยิ่งกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาหรือบางทีอาจจะทำให้คุณยุ่งยากใจนะคะดังนั้นผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนธันวาคมต้องอดทนค่ะถ้าคุณผ่านนะคะข้อลองใจสองข้อนี้ไปได้นะคะก็จะเป็นโอกาสดีค่ะในการเพิ่มพูนทักษะด้านใหม่ๆการกล้าได้กล้าเสียของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะในเดือนธันวาคมนี้ก็ยังค่อนข้างที่จะได้ผลคุ้มค่าอยู่นะคะและที่สำคัญในเดือนธันวาคมอย่าไปขัดจังหวะใครอย่าไปขัดคำสั่งใครสิ่งใดนะคะที่คุณนั้นเคยทำพลาดต้องให้โอกาสตัวเองนะในการแก้มือต้องดึงนะคะสารพัดเทคนิคมาใช้นะคะรวมถึงอย่าไปคิดนะคะในเรื่องของการเสียหน้าเสียฟอร์มนะคะอย่าไปคิดที่สูงนะคะพฤติกรรมบางอย่างเนี่ยของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนธันวาคมอาจจะไปละเมิดรวมถึงไปล่วงเกินผู้ใหญ่โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะก็อาศัยคำพูดอ่อนน้อมถ่อมตนการเจรจาคำว่าขอโทษก็จะทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นผ่านไปได้ค่ะด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนธันวาคมกำลังซื้อสูงค่ะหาได้มากก็ใช้มากหมุนเงินเก่งนะคะและผู้ที่เกิดวันพฤหัสเนี่ยเรียกได้ว่ากระเป๋าไม่แห้งง่ายๆมีคนเนี่ยนะคะมาเอาเงินใส่ตลอดรวมถึงเช่นเดียวกันนะคะก็มีคนมาพึ่งพาตลอด มีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันนะคะเกิดขึ้นโดยเฉพาะมีโอกาสที่จะมือถือพังซื้อมือถือใหม่นะคะของสูญหายนี่นะคะที่คนอื่นยืมเราไปศูนย์ค่ะของที่ถูกยืมไปแล้วก็จะไปแล้วไปรับนั่นเองด้านความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนธันวาคมคนโสดนะคะมีโอกาสพบคนที่คุยถูกคอค่ะต้องดูดีๆนะคะว่าเขาหรือเธอมีแฟนแล้วหรือยังส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะในเดือนธันวาคมให้เกียรติซึ่งกันและกันดีค่ะโดยเฉพาะเวลาที่อยู่ข้างนอกหรือออกงานสังคมร่วมกันอาหารที่ทานแล้วเพิ่มความโชคดีให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนธันวาคมนะคะก็อาหารจำพวกเป็ดค่ะเป็ดย่างเป็ดพะโล้ข้าวนาเป็ดเป็นต้นเครื่องดื่มที่เสริมดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนธันวาคมนะคะก็จะเป็นพวกน้ำมะนาวปั่นน้ำสับปะรดปั่นน้ำส้มปั่นนะคะเป็นต้นค่ะสีนำพาโอกาสนะคะในเดือนธันวาคมให้กับผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั่นก็คือสีม่วงและสีขาวค่ะเลขนำโชคนะคะของผู้ที่เกิดวันพฤหัสในเดือนธันวาคมนั่นก็คือเลขเจ็ดและเลขศูนย์ค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านการงานผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมมีทิศทางแนวโน้มที่จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆค่ะมีโอกาสได้ทำตามความฝันนะคะอุดมการณ์รวมถึงผู้ใหญ่นะคะคนรอบตัวก็เปิดโอกาสให้กับผู้ที่เกิดในวันศุกร์นั้นได้แสดงความคิดเห็นและนำเสนอนะคะรวมถึงคุณนั้นจะมีสิทธิ์มีเสียงมีความสำคัญในการทำงานหรือการลงทุนมากขึ้นกว่าเดิมค่ะดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์ควรมีทัศนคติในเชิงบวกและเข้าใจถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงนะคะของสิ่งที่คุณจะต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานก็ดีการลงทุนก็ดีค่ะและจะทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะก้าวหน้านะคะในอาชีพการงานได้ไวขึ้น ทฤษฎีต่างๆนะคะอยากให้ผู้ที่เกิดวันศุกร์รู้ว่าไม่มีอะไรที่ตายตัวค่ะสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ทำอะไรที่นอกกรอบบ้างนะคะชีวิตจะดีดีค่ะและบอกได้เลยว่าเป็นช่วงเดือนนะคะที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นนะคะต้องอาศัยทักษะและประสบการณ์ค่ะที่ตัวเองมีมานั้นใช้ให้คุ้มค่าและนะคะไม่เพียงที่ประสบการณ์ต่างๆจะเป็นประโยชน์ต่อตัวผู้ที่เกิดวันศุกร์เองเท่านั้นยังเป็นประโยชน์ต่อองค์กรนะคะหรือหน่วยงานหรือที่ทำงานของคุณด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจเนื่องจากรู้งานดีค่ะแล้วก็คิดเองเป็นนะคะบางครั้งผู้ที่เกิดวันศุกร์ต้องเด็ดขาดค่ะกับหน้าที่การงานของตัวเองบ้างนะคะมีโอกาสที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์จะเดินทางไกลหรือเปลี่ยนแปลงสถานที่นัดหมายกระทันหันนะคะอาจจะทำให้คุณนั้นอารมณ์เสียเล็กๆค่ะด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมถือว่าคล่องตัวกว่าเดือนที่ผ่านมา ได้ช่องทางหาเงินเพิ่มมีเงินเข้ามาเต็มกระเป๋านะคะแต่รายจ่ายของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมก็ยิบย่อยค่ะหากผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นไม่คุมนะคะบอกได้เลยค่ะมีโอกาสที่เงินกระเป๋านะคะจะต้องแฟบแน่นอนและที่สำคัญผู้ที่เกิดวันศุกร์ต้องระวังค่ะถูกหลอกให้เสียเงินเปล่าๆด้วยด้านความรักของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมคนโสดมีคนเข้ามาตีสนิทนะคะหวังจะพิชิตใจคุณแต่สุดท้ายนะคะเมื่อเขาเอาชนะใจคุณได้เขาก็อาจจะไม่สนใจนะคะดังนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นต้องระวังหัวจิตหัวใจของตัวเองให้ดีค่ะอย่าเพิ่งตกลงปรงใจกับใครถ้าคุณนั้นยังไม่แน่ใจสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ที่มีคู่อยู่แล้วนะคะในเดือนธันวาคมมีเรื่องง้องแง้งกันบ้างตามเรื่องตามราวค่ะแต่ก็ยังรักกันดีอยู่นะคะอาหารที่ทานแล้วเพิ่มความโชคดีนะคะให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมนั่นก็คือพวกข้าวต้มโจ๊กค่ะหรือนะคะพวกข้าวโอ๊ตต้มต่างๆเครื่องดื่มที่เสริมดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมนะคะก็จะเป็นพวกน้ำเสาวรสน้ำใบบัวบกเป็นต้นสีนำพาโอกาสนำพาโชคลาภให้กับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมนั่นก็คือสีขาวและสีครีมเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในเดือนธันวาคมนั่นก็คือเลขสองและเลขหกค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้านการงานผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนธันวาคมคุณจะมีงานยุ่งเล็กน้อยถึงปานกลางค่ะมีทั้งเรื่องที่น่ายินดีและเรื่องที่ชวนให้ปวดหัวนะคะหยิบจับอะไรนะคะบอกได้เลยค่ะที่คุณนั้นไม่เคยทำมาก่อนต้องอาศัยการวางแผนการศึกษานะคะหาประสบการณ์ถามผู้รู้ให้ดีนะคะและคุณนั้นจะมีโอกาสลองผิดลองถูกอยู่เป็นระยะสั้นค่ะผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่หรือได้ประสบการณ์ใหม่นะคะที่เกิดจากความผิดพลาดที่เกิดขึ้นค่ะหนทางที่จะไปต่อนะคะควรที่จะเตรียมตัวให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะคะรวมถึงผู้ที่เกิดวันเสาร์จะต้องระวังนะคะระบบสติปัญญาจะรวนด้วยนะคะประเภทว่านอนน้อยนะคะหรือทำงานหนักนะคะก็มีโอกาสที่จะเบลอได้ง่ายดังนั้นคิดอะไรก็ให้จบเป็นเรื่องๆจะดีกว่าค่ะผู้ที่เกิดวันเสาร์บางท่านต้องทำงานใกล้ชิดกับผู้ใหญ่นะคะต้องระวังการเอาใจใส่ผู้ใหญ่เป็นพิเศษนะคะรวมถึงนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสค่ะได้ลงทุนนะคะด้วยเงินของคนอื่นนะคะคนรอบตัวก็ไฟเขียวในหลายๆอย่างตามที่ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นได้ขอไปค่ะรวมถึงจะมีโอกาสที่ผู้ที่เกิดวันเสาร์จะเปิดสังคมที่กว้างขวางนะคะหรือเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์ต้องผนึกกำลังของทั้งศาสตร์และศิลป์เข้าด้วยกันมิควรนะคะเข้าไปยุ่งย่ามนะคะในเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับตัวคุณค่ะและใช้อำนาจนะคะในการทำงานนะคะและอำนาจที่มีอย่างมีขอบเขตด้วย ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนธันวาคมนะคะเรียกได้ว่าไม่สะพัดเท่าที่ควรในช่วงต้นเดือนค่ะจะหมดเปลืองไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะแต่นะคะในช่วงตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมเป็นต้นไปนะคะผู้ที่เกิดวันเสาร์จะมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่องมีเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันมีโอกาสที่จะมีโชคนะคะถูกหวยรวยเบอร์นะคะอยากได้อะไรนะคะก็มีโอกาสที่จะได้ตามใจปรารถนาค่ะด้านความรักของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนธันวาคมนะคะคนโสดพบใครบางคนที่มีเคมีตรงกันอย่างเหลือเชื่อค่ะแต่ก็อาจจะยังอยู่ในช่วงตัดสินใจจะคบดีไหมหรือจะอยู่เป็นโสดดีกว่าส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะที่เกิดวันเสาร์นะคะบอกได้เลยยิ่งคุยกันน้อยลงก็จะยิ่งทำให้ความห่างเหินมีมากขึ้นนะคะก็ต้องพูดคุยกันปกติค่ะถึงแม้ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดนะคะก็อาจจะพูดคุยกันนะคะในเรื่องของคนอื่นนะคะความบันเทิงต่างๆรอบตัวก็จะทำให้กระชับความสัมพันธ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นอาหารที่ทานแล้วเพิ่มความโชคดีนะคะให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนธันวาคมนั่นก็คืออาหารจำพวกข้าวผัดค่ะข้าวผัดกุ้งข้าวผัดปูนะคะข้าวผัดหมูก็ได้หรือจะเป็นพวกอาหารพวกผัดซีอิ๊วราดหน้านะคะก็ดีค่ะเครื่องดื่มที่เสริมดวงชะตาให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะในเดือนธันวาคมนั่นก็คือน้ำส้มเช้งนะคะน้ำมะนาวนะคะรวมถึงนะคะพวกน้ำแคนตาลูปน้ำสตรอเบอรี่น้ำกีวีเป็นต้นสีนำพาโอกาสนะคะในเดือนธันวาคมของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ก็จะเป็นสีส้มและสีขาวค่ะเลขนำโชคนะคะของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนธันวาคมนั่นก็คือเลขห้าและเลขสองค่ะ